ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ 26 เมษายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 6 คู่เช่นเคยนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีคู่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับศึกตัดสินแชมป์กันเลยนะครับวันนี้นะครับถ้าแมนซิตี้ชนะได้เนี่ยมีลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายอีกแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ พรีเมียร์ลีกวันนี้มี 4 คู่นะครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไบรตันนะครับเวสต์แฮมเจอลิเวอร์พูลครับเชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมกลางตารางเจอกันนะครับแล้วก็คู่ทางด้านของแมนซิตี้กับทางด้านของอาร์เซนอลอย่างที่ได้เรียนไปในต้นคลิปนะครับทางด้านของลาลิก้าของสเปนฝากมาให้อีก 2 คู่ครับเป็นแอตเลติโกมาดริดตราหมีวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมายอร์ก้าแล้วก็ทางด้านของบาร์เซโลนาในคู่สุดท้ายครับไปเยือนทางด้านของราโย่ บาเยกาโน่นะครับ6คู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับ VIP ของเรานะครับ2คู่ที่ให้ไว้นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของสกอร์สูงของกราสฮอปเปอร์กับยังบอยนะครับคู่นี้เจ้าตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังมาบวกเพิ่มอีก2ประตูก็ลอยลำเลยล่ะครับสำหรับทางด้านของ สกอร์สูงของคู่นี้นะครับจังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆนะครับเด็ดทุกคู่ครับสู้ทุกไม้ของเราวันนี้นะครับคู่2เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ให้รองที่เลสเตอร์ตามที่ได้พูดไว้ข้างต้นนะครับก็จังหนับรับตังกันไปอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาตามกันต่อนะครับก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับให้ไว้ทั้งหมด6คู่นะครับพรีเมียร์ลีก3นะครับทางด้านของลาลิก้าอีก3คู่ครับคู่แรกวูฟแฮมตันกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าทางด้านของวูฟแฮมตันครับเล่นในบ้านเหนียวแน่น แล้วก็เป็นทางด้านของ เกมรุกที่จัดจ้านกว่านะครับวูฟแฮมตันเอาชนะไป2-0คู่นี้ให้ต่อที่วูฟที่ราคาปอๆนะครับก็จังหนับรับตังกันไปเต็มๆนะครับสำหรับคู่แรกครับคู่2แอสตันวิลล่ากับทางด้านของฟูลแลมนะครับรถพระป่าอยู่คันนี้เลยนะครับแอสตันวิลล่าเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับก่อนเตะก็ราคาเนี่ยขยับลงมาทางด้านของฟูลแลมได้เปรียบนะครับสุดท้ายครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเฉือนเอาชนะไป1-0นะครับคู่นี้ใคร อยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกก็ทำเงินไปครึ่งหนึ่งครับใครอยู่ที่ราคาครึ่งลูกก็จังหนักรับตังกันไปแบบเต็มๆอีกเช่นกันครับคู่ที่3ครับเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เป็น VIP ของเราด้วยนะครับลีดยูไนเต็ดเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับก่อนเตะราคาไหลลงมาที่ราคาปอๆนะครับเหลาร้อยหลาก็สวนไปทางด้านของเลสเตอร์ไปนะครับคู่นี้จบด้วยสกอร์ที่1-1ครับช่วงท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของเลสเตอร์ครับเกือบเอาชนะได้นะครับแต่มาโดนยึดสกอร์กลับคืนไปนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะหายใจคว่ำครับลีดยูไนเต็ดนำมาตั้งนานครับช่วงท้าย เลสเตอร์ฮึดสู้ครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆอีกเช่นกันนะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ลาลิก้าสเปน3คู่นะครับคู่แรกกิโรนากับเรอัลมาดริดครับเป็นทางด้านของกิโรนาครับเซอร์ไพรส์นะครับชนะไป4-2เลยนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดหย่อนยานเหลือเกินนะครับทั้งเกมรับเกมรุกนะครับในนัดนี้นะครับคู่2ครับคาดิสกับทางด้านของโอซาซูน่าเจ้าบ้านเปิดราคามาที่ราคาปอนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ให้สวนไปที่โอซาซูน่าเช่นกันนะครับถึงจะโดนใบแดงนะครับก็เอาชนะไปได้1-0คู่นี้จังหนับรับตังกันไปครับคู่สุดท้ายครับเตะกันดึกเลยนะครับเป็นทางด้านของเรอัลเบติสกับเรอัลโซเซดัดนะครับคู่นี้อย่างที่ได้คาดการไว้นะครับมาตามนัดครับเรอัลเบติสเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำด้วยครับไม่มีใครยิงใครได้ครับเสมอกันไปครับ0-0สูสีทีเดียวคู่นี้ให้รองที่เรอัลเบติสครับจังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆอีกเช่นกันนะครับทั้งหมด6คู่นะครับพลาดแค่มาดริดคู่เดียวครับที่เหลือเข้ากันหมดเลยนะครับ VIP เราก็เข้ากันแบบเต็มๆถึง2คู่นะครับวันนี้รับตังกันแบบจังหนับเลยนะครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากบวกทุกวันนะครับมีทีเด็ดดีๆแบบนี้ทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือพี่ท่านไหนดูบอลกลางค่ำกลางคืนนะครับ เงาๆก็ทักกันมาได้ครับผมจะรอตอบพี่ๆอยู่นะครับผมวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับ ตี 1:30ครับเดอะซิตี้กราววันนี้บ้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์อุณหภูมิ10องศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของไบรตันครับชนะที่2-0ครับเจอกันมา6ครั้งหลังไบรตันชนะ3น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ชนะได้2เสมอกัน1การเดินทางจากไบรตันมาที่เวสต์บริดฟอร์ดครับ243กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับทางด้านของไบรตันอยู่อันดับที่8นะครับมีลุ้นที่จะไปบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับ29นัด49คะแนนครับประตูที่เสียบวกอยู่17ลูกนะครับตามหลังทางด้านของลิเวอร์พูลอยู่คะแนนเดียวนะครับตามหลังสเปอร์อยู่4คะแนนแต่แข่งน้อยกว่าถึง3นัดนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับแข่งน้อยสุดในลีกเลยนะครับ29นัดเองนะครับมีคะแนนอยู่ที่49คะแนนนะครับทางด้านของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับวันนี้สู้สุดใจนะครับ อันดับที่19ยังมีโอกาสที่จะหนีตกชั้นได้อยู่นะครับ32นัด27คะแนนประตูที่เสียลบอยู่33ลูก ตามโซน ตาม ทางด้านของเลสเตอร์ที่พ้นโซนตกชั้นนะครับกับลีดยูไนเต็ดเนี่ยอยู่1คะแนนกับ2คะแนนเท่านั้นถ้าชนะวันนี้นะครับขยับขึ้นไปเทียบทางด้านของลีดกับเลสเตอร์ได้เลยนะครับผลงานของทั้งคู่กันต่อครับทางด้านของเจ้าบ้านครับยังไม่ชนะใครมา4นัดแล้วนะครับแพ้รวดมา4นัดครับแพ้ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูครับแพ้แอสตันวิลล่าแพ้ลีดยูไนเต็ดนะครับแต่ก็ยังยิงได้นัดล่าสุดก็ยิงทางด้านของลิเวอร์พูลไป3-2นะครับสุดมันทีเดียวนะครับในนัดนั้นนะครับเจอลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะไปนะครับทางด้านของไบรตันบ้างครับเพิ่งลงเตะ FA คัพมานะครับในนัด รองชนะเลิศนะครับนัด 4 ทีมสุดท้ายแพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดวลลูกจุดโทษมานะครับใน 90 นาทีเนี่ยเสมอกัน 0-0 นะครับสำหรับไบรตันเล่นกันถึง 120 นาทีนะครับวันนี้จะมีผลเรื่องของความฟิตหรือไม่นะครับก่อนหน้านั้นครับไปเยือนเชลซีชนะได้1-2ครับแพ้สเปอร์ครับชนะบอร์นมัธเสมอเบรนท์ฟอร์ดชนะกริมสบี้ทาวน์นะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเจอกับแมนยูใน FA ครับนะครับแถมตัวเจ็บมาอีกเพียบเลยครับนัดหน้าครับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับไบรตันเจอวูฟแฮมตันครับไม่เป็นงานยากอะไรครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านครับหายเจ็บกลับมาช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยหลายคนนะครับมาช่วยแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ทันหรือเปล่านะครับทางด้านของผู้เล่นของน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ทางด้านของไบรตันครับหลังจากที่ลงเตะในศึก FA ครับนะครับลงไป120 นาทีเนี่ยอดัมลาลาน่าเจ็บครับเว็บสเตอร์มาเจ็บเพิ่มนะครับฟูกุสันเจ็บนะครับมูเดอร์เจ็บทางด้านของแลมตี้ก็เจ็บอีกคนนึงครับอีกคนนึงก็เป็นทางด้านของกองหลังนะครับอย่างโวแมนนะครับที่เจ็บเพิ่มนะครับวันนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกหลายคนเลยนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของ ไบรตันครับเปิดมาถึง1ลูกเต็มครับต่อค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับหัวตารางเจอท้ายตารางไบรตันต้อง3คะแนนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะแย่งพื้นที่ ยูโรป้านะครับกับทางด้านของสเปอร์ลิเวอร์พูลนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องหนีตายนะครับสู้สุดใจอยู่แล้วนะครับ อาจจะอาศัยในความฟิตของไบรตันที่ไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับตัวสำรองไบรตันหลายคนนะครับที่ได้รับโอกาสในการลงสนามในนัดนี้คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มาหลายนัดนะครับแต่ทางด้านของไบรตันเนี่ยแฮนดิแคปมาถึง1ลูกเต็มนะครับลูกควบลูกครึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ครับคิดว่าต่อแพงไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับราคา1ลูกเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งครับเน้นหูเข้าแลกครับถึงแม้ว่าไบรตันจะชนะอาจจะแพ้ที่แฮนดิแคปนะครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับขุนค้อนเวสต์แฮมวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับ ตี 1:45 นาทีที่ลอนดอนสเตเดียมอุณหภูมิ8องศานะครับสื่อต่างประเทศให้ลิเวอร์พูลครับชนะขาดทีเดียวนะครับที่3-1เจอกันมา6ครั้งหลังเป็นลิเวอร์พูลครับชนะได้ถึง5ครั้งครับเวสต์แฮมชนะได้1ครั้งนัดล่าสุดเล่นในบ้านของเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมชนะไป3-2ครับ2นัดล่าสุดเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลชนะไป1-0ทั้ง2นัดนะครับการเดินทางจากลิเวอร์พูลมาที่ลอนดอน290กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับทางด้านของการแย่งพื้นที่ยุโรปเดือดทีเดียวนะครับในทางด้านของโซนนี้นะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอสเปอร์แอสตันวิลล่าไบรตันนะครับรวมถึงทางด้านของฟูแล่มตามมาไกลๆนะครับลิเวอร์พูล31นัด50คะแนนประตูที่เสียบวกอยู่21ลูกนะครับมีลุ้นที่จะไปยุโรปเลยนะครับถ้าชนะนัดนี้ขยับขึ้นไป แซงสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่ 5 เลยนะครับทางด้านของเวสต์แฮมครับ ขยับขึ้นมาอยู่พ้นโซนอันตรายแล้วนะครับ31 นัด 34 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 นะครับประตูได้เสียลบอยู่ 8 ลูกแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยน่าต้องเก็บคะแนนแล้วก็เก็บแต้มเพิ่มเติมให้ พ้นโซนอันตรายนะครับพ้นโซนตกชั้นไปไกลๆเลยครับเพราะว่าทางด้านของ เอเวอร์ตันนะครับโซนตกชั้นเนี่ยอยู่ที่ 28 คะแนนนะครับ ห่างกันแค่ 6 คะแนนเท่านั้นนะครับถือว่าอาจจะปลอดภัยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับประกันชั้น1บวกๆนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมเพิ่งบุกไปเยือนบอร์นมัธชนะมาได้ถึง 4-0 ก่อนหน้านั้น ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเข้ารอบไปแล้วนะครับทางด้านของเวสต์แฮมครับมีลุ้นถ้วยด้วยนะครับ ชนะเกนไป4-1ชนะมา2นัดติดนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลก็ชนะมา2นัดติดเช่นกันครับนัดล่าสุดชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไป 3-2 ครับก่อนหน้านั้นไปถล่มลีดยูไนเต็ดคาบ้านมานะครับ6-1ครับผลงาน2นัดหลังลิเวอร์พูลเนี่ยยิงได้ถึง9ลูกนะครับยิงได้เยอะมากๆนะครับนัดหน้าครับเวสต์แฮมเจอคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลตัดกันเองกับทางด้านของสเปอร์ครับแย่งพื้นที่ยุโรปกันนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดออกบาน่านะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับเราเช็คความฟิตของสกามาก้านะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับถ้าวันไหนเนี่ยสกามาก้าได้ลงสนามเนี่ยมีลุ้นทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมลิเวอร์พูลครับรอเช็คความฟิตของเฟอร์มิโนเกตาบาเซติกเท่านั้นที่เหลืออยู่กันครบนะครับราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเปิดมาขาดทีเดียวนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำลบ10เวสต์แฮมน้ำล้นนะครับทางด้านของครึ่งควบลูกทางด้านของลิเวอร์พูลครับน้ำล้นนะครับเวสต์แฮมน้ำบวก10 2ลูกครึ่งควบ3สำหรับสกอร์สูงน่าเล่นทีเดียวนะครับในน้ำลบ10นะครับคู่นี้ติดสกอร์สูงไว้หน่อยก็ดีนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับยิงกันน่าจะถึง3ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับราคาลิเวอร์พูลเปิดมาต่อค่อนข้างที่จะขาดนะครับเวสต์แฮมเนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างดีช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับนัดล่าสุดก็ชนะมาเข้ารอบบอลถ้วยยุโรปถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กนะครับแต่ก็มีความหมายของเวสต์แฮมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เวสต์แฮมเจ้าบ้านครับน่าจะไม่แพ้ในบ้านในนัดนี้นะครับสำหรับทางด้านของวันนี้ครับจังหนับรับตังครับขออนุญาตสวนแฟนๆหงนะครับไปต่อกันที่คู่3ของพรีเมียร์ลีกครับน่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นศึกเวสต์ลอนดอนดาร์บี้นะครับระหว่างทางด้านของเชลซีครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ 1:45 น.ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับอุณหภูมิ8องศาครับ สื่อต่างประเทศให้เสมอกันครับที่1-1เจอกันมา6ครั้งหลังเชลซีชนะได้4เสมอ1เบรนท์ฟอร์ดชนะ1นัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของเบรนท์ฟอร์ด 0-0 นะครับบ้านของเชลซีล่าสุดเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดบุกมาเยือนชนะได้4-2 4-1นะครับคู่นี้น่าสนใจทีเดียวนะครับการเดินทางก็แค่ข้าม ไป2บล็อกก็ถึงแล้วนะครับ7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับลอนดอนดาร์บี้วันนี้มีความหมายครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับตารางคะแนนครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่10นะครับ32นัด44คะแนนอันดับเหนือกว่าทางด้านของเชลซีอยู่5คะแนนนะครับประตูได้เสียเบรนท์ฟอร์ดบวก5เชลซีครับ31นัด39คะแนนอันดับ11นะครับประตูได้เสียลบอยู่3ลูกผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาด้วยนะครับแพ้ในพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มไม่กระเตื้องเลยนะครับนัดล่าสุดแพ้เรอัลมาดริดคาบ้านเลยนะครับหมดรูปทีเดียวในนัดนั้นนะครับ โตเถียงแทบไม่ได้เลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้ให้กับไบรตันครับ1-2ในบ้านนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 นัดล่าสุดนะครับเก็บ1คะแนนได้ก่อนหน้านั้นแพ้มา3นัดติดครับแพ้วูฟแฮมตันแพ้นิวคาสเซิลแพ้แมนยูนะครับยังน่าเป็นห่วงสำหรับทางด้านของฟอร์มช่วงท้ายฤดูกาลของเบรนท์ฟอร์ดนะครับนัดหน้าครับเชลซีเจออาร์เซนอลครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเจอน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับเชลซีงานยากทีเดียวนะครับต้องบุกออกไปเยือนนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดคูลิบารี่ครับกองหลังตัวหลักแล้วก็โบชาครับ เกมรุกอีกคนหนึ่งที่ต้องรอเช็คความฟิตเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ไม่มีนอร์การ์ดนะครับเลวิสพอตเตอร์นะครับรอเช็คความฟิต รวมถึงทางด้านของเจนสันนะครับกองหลังตัวหลักก็ต้องรอเช็คความฟิตแต่ข่าวดีได้อีวานโทนี่กลับมา รวมถึงทางด้านของเอมบูโมนะครับลงล่าตาข่ายในวันนี้ทางด้านของราคาบ้างครับเป็นเชลซีครับเปิดราคามาที่ขาดทีเดียวนะครับครึ่งควบลูกครับต่อเยอะทีเดียวนะครับครึ่งควบลูกราคาสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับน้ำเต็มสกอร์ต่ำน้ำ-10นะครับทางด้านของเชลซีต่อที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเต็มเบรนท์ฟอร์ดน้ำ-10นะครับครึ่งลูกอยู่ที่น้ำขาวครับต่อขาดทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีไม่รู้ว่าจะยังไงต่อแหละครับทางด้านของเชลซีในช่วงนี้ครับแพ้มาหลายนัดติดเปิดราคามาก็ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับแต่ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับนัดนี้ เหลาร้อยหลาก็ต้องขออนุญาตเชียร์ไปที่สกอร์สูงก่อนนะครับน่าจะมีการดวลการสวนการ ทำงานกันค่อนข้างที่จะดุเดือดทีเดียวนะครับสำหรับเกมรุกนะครับทางด้านของราคาครับเชลซีเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกน่าสนใจทีเดียวนะครับต่อขาดแบบนี้ก่อนเตะเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงนะครับแต่คู่นี้ขออนุญาตเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับรองไปที่เบรนท์ฟอร์ดก่อนนะครับราคาครึ่งควบลูกครับเอาหูเข้าแลกเช่นเคยนะครับสกอร์สูงครับติดปลายนวมไว้จังหนับรับตังกันในคู่นี้ครับไปกันที่คู่ที่4ของค่ำคืนนี้แล้วก็คู่ที่4ของพรีเมียร์ลีกนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับคู่นี้เลยครับคู่หยุดโลกของฤดูกาลนี้ทีเดียวนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลครับตี 2ตรงที่อิติฮัดสเตเดียมอุณหภูมิ8องศาครับเมฆคลึ้มทีเดียวนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอที่2-2นะครับเจอกันมา6ครั้งหลังแมนซิตี้ชนะได้ทั้งหมด6นัดนะครับนัดล่าสุดแมนซิตี้ออกไปเยือนอาร์เซนอลชนะได้ถึง3-1ก่อนหน้านั้นในเอฟเอคัพครับเจอกันในบ้านของซิตี้ล่าสุดทางด้านของซิตี้ครับชนะไป1-0นะครับการเดินทางจากลอนดอนมาที่แมนเชสเตอร์ครับ 157 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันขึ้นมานะครับทางด้านของอาร์เซนอลแข่งไปแล้ว32นัดครับแมนซิตี้แข่งไป30นัดนะครับอาร์เซนอลจ่าฝูงครับ32นัด75คะแนนประตูที่เสียบวกอยู่43ลูกนะครับทางด้านของแมนซิตี้30นัดครับ70คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่50ลูกไปแล้วนะครับ ยิงได้เนี่ยพอๆกันเลยครับอาร์เซนอลยิงได้77ซิตี้ยิงได้78นะครับแต่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเสียเยอะกว่านะครับ คะแนนเนี่ยอยู่อันดับ1สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยเยอะกว่า5คะแนนนะครับทางด้านของแมนซิตี้แข่งน้อยกว่า2นัดนะครับ ถ้าแข่งเท่ากันสมมุติว่าทางด้านของซิตี้ชนะรวดนะครับ ก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้แหละครับที่จะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับนัดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับถ้าเสมอครับแมนซิตี้ยังถือว่าไม่เสียเปรียบนะครับทางด้านของอาร์เซนอลก็ยังถือว่ายังไม่เสียเปรียบนะครับเดี๋ยวไปดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ทางด้านของผลงานกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะมา5นัดใน6นัดหลังนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดไปเยือนเนี่ยเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกแต่นัดล่าสุดใน FA คัพครับชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเข้าไปรอชิงชนะเลิศกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ใน FA คัพนะครับก่อนหน้านั้นครับในบ้าน2นัดชนะเลสเตอร์แล้วก็ชนะทางด้านของบาเยิร์นมิวนิก 3-1 แล้วก็ 3-0 ครับยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกมา3นัดแล้วนะครับในบ้านของตัวเองของแมนซิตี้ครับทางด้านของอาร์เซนอลครับเสมอมา3นัดแล้วนะครับแต่ยิงได้เกิน2ลูกทุกนัดนะครับ6นัดหลังยังไม่แพ้นะครับเสมอถึง4นัดนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดเสมอกับเวสต์แฮมครับ 2-2 เกมล่าสุดในบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ3-3นะครับเกือบเอาตัวไม่รอดทีเดียวทางด้านของอาร์เซนอลโดนนำไปก่อนถึง2-0นะครับนัดหน้าครับ แมนซิตี้ไปเยือนฟูลแลมนะครับเจอเวสต์แฮมในบ้านเจอลีดในบ้านไปเยือนเอเวอร์ตันจบท้ายฤดูกาลนะครับที่ต้องไปเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอเชลซีก่อนนะครับมีงานหนักอยู่แค่2นัดเท่านั้นครับเจอเชลซีกับเจอไบรตันนะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับนัดที่เหลือนะครับนัดหน้าเจอเชลซีอีกนะครับเป็นงานยากทีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ต้องไปเยือนนิวคาสเซิลก็เป็นงานยากนะครับเจอไบรตันอีกนะครับ เบาก็คือ2นัดท้ายฤดูกาลนะครับไปเยือนทางด้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับแล้วก็เปิดบ้านรับวูฟแฮมตันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเหล่าร้อยหลามองว่าทางด้านของแมนซิตี้ครับถือว่ายังได้เปรียบอยู่ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับนัดนี้เป็นนัดตัดสินนะครับถ้าอาร์เซนอลทำได้ในการชนะของแมนซิตี้นะครับอาร์เซนอลจะกลับมาเป็นจ่าฝูงอย่างแท้จริงนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านครับอยู่กันครบเลยครับทางด้านของอาร์เซนอลวันนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตของ กัปตันทีมอย่างซาก้านะครับโทมิยาสึยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่รวมถึงทางด้านของซาลิบาที่ยังเจ็บเพิ่มอีกนะครับรอเช็คความฟิตกันอีก1คนนะครับไปดูราคากันก่อนครับคู่นี้ครับเราทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดราคาที่1ลูกเต็มน้ำ-10ราคา ครึ่งควบลูกอยู่ที่น้ำบวก10นะครับทางด้านของอาร์เซนอลเป็นรองหลายช่วงตัวเลยนะครับต่อค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวสำหรับแมนซิตี้แล้วก็ต่อขาดทีเดียวนะครับสกอร์สูงอยู่ที่3ลูกเต็มเลยนะครับน้ำลบ10นะครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอนไม่รู้ว่าใครจะเปิด เกมก่อนกันแต่ถ้าให้ทางด้านของเหลาร้อยหลาเดาเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับแมนซิตี้โหมบุกเข้าใส่อย่างแน่นอนครับในนัดนี้ครับ หรือไม่งั้นถ้าดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ยความได้เปรียบเนี่ยทางด้านของแมนซิตี้ได้เปรียบกว่านะครับอาจจะประคองตัวเพื่อไม่ให้แพ้อาร์เซนอลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันนัดที่เหลือนะครับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะเก็บคะแนนเก็บแต้มเก็บ3แต้มเนี่ยได้เยอะกว่าทางด้านของอาร์เซนอลนะครับเพราะแข่งน้อยกว่า2นัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตลุ้นไปที่เจ้าบ้านครับราคาครึ่งควบลูกครับให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนอีก2คู่นะครับวันนี้นะครับ6คู่ด้วยกันแอตเลติโกมาดริดตราหมีวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมายอร์ก้านะครับเที่ยงคืนครึ่งครับบ้านของแอตเลติโกมาดริดอุณหภูมิ26องศาร้อนเลยนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งยุโรปนะครับสื่อต่างประเทศให้เจ้าบ้านครับชนะที่ 2-1 เจอกัน6ครั้งหลังครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสถิติมายอร์ก้าชนะได้3ครั้งเสมอกัน1ครั้งแอตเลติโกมาดริดชนะได้2ครั้งนะครับ2นัดล่าสุดในบ้านของมายอร์ก้าชนะไปทั้ง2นัดนะครับ 1-0 ทั้ง2นัดนัดล่าสุดที่มายอร์ก้ามาเยือนก็เป็นทางด้านของมายอร์ก้านะครับชนะได้ถึง2-1การเดินทางจากมายอร์ก้ามาที่มาดริดครับ539 กิโลเมตรครับตารางคะแนนนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอยู่ในโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ30นัด60คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่25ลูกนะครับห่างจากเรียลโซเซดาห่างจากเรียลเบติสที่จะมาแย่งพื้นที่เนี่ยถึง12คะแนนถือว่าปลอดภัยนะครับทางด้านของเรียลมายอร์ก้าครับมีลุ้นที่จะไปเตะบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับ30นัด40คะแนนประตูได้เสียลบอยู่2ลูกครับอยู่อันดับ9ห่างจากบียาริลเนี่ย7คะแนนนะครับ ต้องไปดูโปรแกรมที่เหลือแหละครับว่าจะมีโอกาสที่จะแย่งพื้นที่บอลยุโรปได้หรือไม่นะครับทางด้านของเรียลมายอร์ก้าก็หวังลึกๆนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับแอตเลติโกมาดริดไปเยือนบาร์ซ่านัดล่าสุดแพ้มานะครับก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ดีครับชนะมา5นัดติดนะครับทางด้านของเรียลมายอร์ก้า2นัดล่าสุดครับชนะทั้งเกตาเฟ่ชนะทั้งเซลตาบิโก้นะครับถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นกันนะครับทางด้านของเรียลมายอร์ก้าในช่วงหลังนี้นะครับนัดหน้าครับแอตเลติโกมาดริดไปเยือนเรียลบายาโดลิดเรียลมายอร์ก้าเจอแอตเลติกบิลเบานะครับถือว่าไม่เป็นงานยากอะไรของทั้งคู่ผู้เล่นนะครับเจ้าบ้านวันนี้ขาดทางด้านของ คอนด็อกเบียนะครับเจ็บนะครับโดนแบนอีกต่างหากนะครับยอเรนเต้ก็โดนแบนนะครับที่เจ็บเนี่ยเป็นซาวิกนะครับ เราใช้ความฟิตของเลนิโดอีกคนนึงนะครับทางด้านของเรอัลมายอร์ก้าครับขาดห้องเครื่องตัวหลักอย่างดานี่โรดิเกสนะครับ ที่เจ็บเนี่ยเพิ่มเนี่ยเป็นนาสติกนะครับ ที่เจ็บไปนะครับ2ผู้เล่นนี้สำคัญทีเดียวนะครับ ที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับคู่นี้ครับขออนุญาตครับเชียร์ไปที่มายอร์ก้านะครับให้รองที่เรียวมายอร์ก้าครับแพ้ไม่เกิน1ลูกครับจังหนับรับตังกันในวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้ครับเรียวบายาโดลิดนะเป็นทางด้านของราโยบายากาโน่นะครับขอโทษทีนะครับราโยบายากาโน่วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับตี 3ตรงนะครับค่อนข้างที่จะดึกทีเดียวในคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของบาร์ซ่าครับชนะที่3-1นะครับเจอกันมา6นัดหลังนะครับราโยชนะได้2นัดนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับบาร์ซ่าชนะได้3นัดเสมอกัน1นัดนัดล่าสุดที่บาร์ซ่ามาเยือนนะครับเป็นทางด้านของราโยเนี่ยชนะไปนะครับ1-0หักปากกาเซียนพอสมควรนะครับการเดินทางจากบาร์เซโลนามาที่มาดริดครับ499 กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับบาร์ซ่ายังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับทิ้งห่างเรอัลมาดริดถึง11คะแนนนะครับแข่งไปแล้ว30นัดผ่านไปแล้วนะครับประตูได้เสียบวกอยู่45ลูกนะครับเข้าใกล้คำว่าแชมป์ลาลิก้าไปใกล้ไปอีก1 step นะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนา ราโยบาเยกาโน่ครับอยู่อันดับที่10ครับ30นัด40คะแนนประตูได้เสียไม่บวกไม่ลบนะครับถือว่ายังประคองตัวได้นะครับอยู่ในกลางตารางนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นด้วยนะครับที่จะไปเตะบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับสำหรับทางด้านของลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับตั้งแต่ท้ายตารางกลางตารางเนี่ยคะแนนเนี่ยสูสีกันเลยนะครับมีแค่เอลเช่เท่านั้นนะครับที่มี13คะแนนนะครับตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเอลเช่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับราโยเพิ่งแพ้ให้กับเรอัลโซซิแดดมาเกมเยือนนะครับเกมในบ้านนัดล่าสุดชนะโอซาซูน่าครับ2-1บาร์ซ่านัดล่าสุดครับชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดในบ้านนะครับ1-0นัดนั้นสนุกทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเกตาเฟ่ครับเสมอไป 0-0 ยิงไม่ได้2นัดเพิ่งจะมายิงนัดล่าสุดเนี่ยครับ3นัดยิง4นัดด้วยซ้ำนะครับ4นัดเพิ่งยิงไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับต้องไปดูละครับว่าลูกทีมของชาบี้เนี่ยมีปัญหาในการทำประตูอะไรหรือเปล่านะครับต้องไปทบทวนกันอีกทีนึงครับนัดหน้าครับราโยไปเยือนเอลเช่นะครับทางด้านของบาร์เซโลนาครับเจอกับทางด้านของเรอัลเบติสนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาด2กำลังหลักครับกองหลังอย่างคาเทน่านะครับรวมถึงทางด้านของอาบาโลกาเซียครับโดนแบนนะครับทางด้านของบาร์เซโลนาครับไม่มีเดยองเดเบเล่เปดดี้นะครับรายชื่อเนี่ยต้องอัปเดตอีกทีนึงนะครับเพราะว่าครั้งก่อนหน้านั้นก็เป็นรายชื่อนี้แต่ก็เป็นทางด้านของเดยองครับได้ลงไปวาดลวดลายได้อยู่นะครับในนัดล่าสุดที่เอาชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมานะครับไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้เป็นทางด้านของบาร์ซ่าครับเปิดราคามาล่อตาล่อใจ รถผ้าป่าอีกแล้วนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเต็มน้ำสวยๆด้วยนะครับราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำบวก10ครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับไม่ใช่วิถีของบาซ่าครับราคานี้ครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของบาซ่านะครับถ้าชนะนัดนี้มีโอกาสเข้าใกล้คำว่าแชมป์ไปอีก1ก้าวนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับทางด้านของบาซ่าครับไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตครับเชียร์ที่บาซ่าครับให้คว้าแชมป์ลาลิก้าของสเปนให้ได้นะครับให้ต่อที่บาร์เซโลนาครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด6คู่นะครับกับเราอีกเช่นเคยครับเหลาร้อยหลานะครับ6คู่วันนี้ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งก่อนจากนะครับ6คู่ครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ4คู่ครับเริ่มกันที่น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กับไบรตันนะครับต่อค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวสำหรับไบรตันแต่คู่นี้ขออนุญาตเชียร์ไปที่น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับหนีตายแบบนี้สู้สุดใจแน่นอนต่อ1ลูกไบรตันให้รองที่น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับราคา1ลูกเต็มนะครับในคู่นี้ครับคู่2เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มดีมาต่อเนื่องนะครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวกับเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมฟอร์มดีขวัญและกำลังใจยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เวสต์แฮมครับเจ้าบ้านน่าจะไม่แพ้ครับครึ่งลูกสำหรับเวสต์แฮมในคู่นี้ครับต่อไปครับเป็นทางด้านของเชลซีกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเชลซีเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับต่อค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวบอลแพ้มาหลายนัดนะครับนัดนี้เปิดราคามาค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวกับเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะครับคู่นี้ให้ติดสกอร์สูงกันไว้ก่อนนะครับราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะถามทีมที่ชอบเนี่ยชอบเชลซีนะครับตามทางด้านของเชอรี่นะครับแต่ถ้าจะให้เสี่ยงในการลงเงินนะครับให้รองที่เบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ครับเหล่าระดาขออนุญาตเสี่ยงไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับน่าจะไม่แพ้ในนัดนี้ครับให้รองที่เบรนท์ฟอร์ดราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็คู่เอกประจำรายการนะครับคู่หยุดโลกของเราวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกับทางด้านของอาร์เซนอลแมนซิตี้เปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับต่อค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวแล้วก็ราคาแพงมากนะครับในราคานี้ครับอาร์เซนอลไม่ยอมแน่นอนครับเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลแพ้นัดนี้ครับการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกครับจะตกเป็นของแมนซิตี้ครับเพราะว่านัดที่เหลือเนี่ยแมนซิตี้ถือว่าได้เปรียบครับเจอทีมท้ายๆตารางนะครับเจอทีมกลางๆตารางอาร์เซนอลเจอทีมหัวตารางเจอทีมที่ลุ้น บอลยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่แมนซิตี้ครับราคาครึ่งควบลูกครับ2ทีมจากลาลิก้าครับคู่แรกแอตเลติโกมาดริดกับทางด้านของมายอร์ก้านะครับแอตเลติโกมาดริด ช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีครับแต่นัดล่าสุดแพ้ให้กับบาร์ซ่ามานะครับนัดนี้กลับมาอยู่ในบ้านเจอกับมายอร์ก้าครับคู่นี้งูเหลือมเชือกกล้วยครับมายอร์ก้าเจอแอตเลติโกมาดริดทีไรนะครับทางด้านของตราหมีเนี่ยกินมายอร์ก้าไม่ค่อยอร่อยนะครับต่อราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งค่อนข้างที่จะแพงครับคู่นี้เอาหูเข้าแลกครับให้รองที่มายอร์ก้าครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับราโย่ บาเยกาโน่กับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ บาซ่าเจ้าบอลทุ่มวันนี้เปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับเหลาร้อยหลามองว่า บาซ่าไม่น่าจะพลาดในนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไม่ต้องคิดมากครับรักบาซ่ากินมาม่าได้นะครับให้ ต่อที่บาซ่าครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับเหลาร้อยหลาของเรา6คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเรานะครับทางด้านของ YouTube Channel เหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับใน LINE แอดของเรานะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับสอบถามทั้งสเต็ปนะครับทั้งบอลเต็งนะครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้ที่ @ ครับ100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหล่าร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ